สวัสดีครับเพื่อนๆงานซ่อมช่างทุกๆท่านครับวันนี้เรามาจะเจอกัน
ย้ำนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่เปิดใจให้สำหรับหนุ่มๆโดยเฉพาะเลย
กันอีกนะครับกับงานซ่อม แอลจีสามจุดสองนิ้ว
โทรหา call center แล้วบอกว่า M plus นะครับย้ำว่า M plus
แอล อีดีนะครับ เครื่องนี้อาการก็คือ
ห้าร้อยเก้าสิบ บาทราคานี้เน็ตๆและไม่มีค่าจัดส่งแม้แต่อย่างใดนะฮะโทรข้างล่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย
เปิดติดโลโก้ แล้วโลโก้ก็ดับไป เหลือแต่เสียงครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วขอให้ทุกคนดีนะครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
แต่ผม ตอนเสียบปลั๊กครั้งที่สองเนี่ย
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับคุณหนุ่มครับ
มันจะมีภาพโชว์อยู่ตลอด ก็คือแสดงว่าเครื่องนี้มีอาการติดติดดับดับๆนะครับนะ นี้เรามาแกะฝากาฝาหลังกัน ปรากฏว่าจะมีอยู่สองบอร์ดนะครับ ก็คือ เมนบอร์ดกับ เมนภาคจ่ายไฟ ครับผม แล้วเราจะมา ตรวจเช็ค เมนบอร์ด บอร์ดจ่ายไฟกันดูว่า น่าจะมีปัญหาที่บอร์ดจ่ายไฟจากการสังเกตดูครับ ปรากฏว่าบอร์ดจ่ายไฟ จะมี ปริ้น ออกสีแดงๆ บางจุดบางโหยมนะครับตามภาษาใต้เรียกว่าบางโหยมบางจุด ก็เป็นที่ผิดสังเกตว่า น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ จุดบัตรกรี กร่อน นะครับประมาณนั้น ก็ คิดว่าน่าจะปัญหาอยู่ที่ตรงนั้น เพราะบางเครื่องจะเป็น อาการแบบนี้จะเป็นที่หลอด แอล อี ดี แต่เครื่องนี้ เอ่อเปิดดูแล้ว แอล อี ดี ไม่ดับนะครับแต่บางครั้งก็คือโลโก้ขึ้นมา แล้วมันก็ดับไป ไม่มีภาพขึ้นจอ แต่เสียงยังคงอยู่ ก็คือคาดเดาว่าน่าจะเป็นที่บอร์ดจ่ายไฟ และก็ตำแหน่งที่ปริ้นแดงๆนั้น น่าจะมีปัญหา แล้วก็แกะบอร์ดมาเพื่อจะทำการซ่อม ก่อนซ่อมก็เช็ค C capacitor ไฟแรงสูงก่อนนะครับเผื่อจะมีไฟค้างคาอยู่ อาจจะทำให้ช็อตตัวเราแล้วก็สะดุ้งกัน นะครับ เช็คแล้วไม่มีไฟก็ทำการเอาแปรงสีฟัน จุ่มด้วยทินเนอร์แล้วก็ล้างล้างล้างให้สักหน่อยเพื่อที่จะบัดกรีได้ง่ายขึ้นครับผม นะครับจะเน้นย้ำตรงที่ ชุดจ่ายไฟ แล้วก็ ชุดเลี้ยงไส้โหลดครับ เลี้ยงไส้โหลด แอล อี ดี แล้วก็บัดกรีบัดกรี ให้มันแน่นให้มันหนา กว่าเดิมสักหน่อย ครับ บัตรคลิปแผงวงจร ทีวี ณ บัดนี้ณยุคนี้ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับเพราะ เขาจะติดอุปกรณ์ไว้สองด้านซึ่ง เป็นอุปกรณ์ตัวเล็กๆที่เรียกว่า ชิปนะครับอุปกรณ์ชิปประเภทพวก R พวก C พวกทรานซิสเตอร์พวกเฟสต่างๆก็จะมาแปะไว้ อีกด้านหนึ่งที่เป็นทองแดง ซึ่งถ้าไม่ระมัดระมัดระวังก็อาจจะหลุด แล้วก็หายโดยไม่รู้ตัวงานเข้าแล้วครับทีนี้ นะครับแล้วก็บัดทีย้ำย้ำ เป็นพิเศษ ในจุดที่ปริ้นมันออกจากแดงๆนะครับเมื่อเมื่อกี้เสร็จ ก็นำมาเทส เข้าเครื่องกันดูครับ หาตำแหน่ง ให้ตรงที่เดิมแล้วก็ ขันน็อตให้เรียบร้อยครับ ส่วนจุด connector ต่างๆนะครับเอาสเปรย์อเนกประสงค์ มาฉีดตาม connector ต่างๆด้วยนะครับ จุดตำแหน่งต่อหลอด แอล อี ดี จุดตำแหน่ง ต่อภาคจ่ายไฟกับเมนบอร์ด ก็ฉีดสเปรย์เข้าไปไปเข้าไปเผื่อๆนะครับเผื่อๆมันเป็นจุดสัมผัสที่อาจจะมีปัญหา ซึ่งอาการอาการนี้นะครับจริงๆแล้วที่เคยเจอมาก็คือเป็นที่หลอด แอล อี ดี มันเสื่อมนะครับ คือโลโก้ติดปุ๊บแล้วก็มันดับหายไปแต่มาเครื่องนี้ปรากฏว่าหลอด แอล อี ดี มันไม่ได้เสื่อมเป็นปกติอยู่ ก็เลยคาดเดาว่าน่าจะเป็นที่แผงวงจร ภาคจ่ายไฟครับ ส่วนเรื่องการฉีด connector นี่ก็ เอ่อเผื่อดักๆไว้อะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ รู้สึกว่าอากาศมันจะ ชื้นๆฝนตกบ่อยนะครับอากาศชื้นๆทำให้ connector อาจจะเป็นขี้เกลืออะไรบ้างก็ฉีดสเปรย์อเนกประสงค์ดักๆกันไปก่อน หลังจากที่เราเสียบ connector ต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลง เครื่องกันดูนะครับจะมาลงเครื่องกันดู ว่ากี่เป็นปันปือมังจะติดดีหรือไม่ติดดีก็คอยทาเล่นะครับตอนนี้ก็ได้เสียบปลั๊กไฟ เอ ซี กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลองเลที่ว่าจะมีภาพออกหรือไม่ครับผม แทนแทนแทนปรากฏว่าภาพออกแล้วนะครับ ออกมาแล้วก็ไม่ดับครับมีภาพ
ง่ายกว่า กว่าดีกว่าถูกกว่า
สมปรารถนาที่ตั้งหวังไว้ครับผม
เหตุผลมากกว่า S จ
ลองเล่สักพักที่ว่ามันจะดับไหมครับ ลองเล่ก่อน นับหนึ่งสองสามจนถึงร้อยเล่ก่อน เพื่อว่ามันดับเราจะได้ แก้ปัญหากันต่อไปนะครับเพราะว่ายังเป็นไม่เป็นที่แน่นอนที่ว่า เป็นที่บอร์ดจ่ายไฟหรือว่าจะเป็นที่เมนบอร์ด หรือว่าจะเป็นที่อะไรแต่เดาๆไปว่าน่าจะเป็นที่บอร์ดจ่ายไฟ มีอาการ กร่อน ทาง ตะกั่วที่แบตเตอรี่กับอุปกรณ์ จ่ายไฟแล้วก็อุปกรณ์ ของ ไดโอดที่ ต่อหลอด แอล อี ดี ครับ ก็ หลังจากที่ เสียบปลั๊กเรียบประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็ปรากฏว่าไม่ดับนะครับเนาะงั้นเราลอง ก็มาประกอบ ฝาหลังเพื่อที่จะ เปิดลงในขั้นตอนต่อไปครับ ทีนี้เราก็ เอาเป็นว่า ประกอบฝาหลังกันเลยนะครับ เพื่อนๆ
ทำไมคุณถึงไม่ตัวเล็ก
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะ
คือในแง่ของสารัตถะของการประชุมเอเปกสองพันยี่สิบสอง
ทีวีเครื่องนี้สรุปแล้วก็คือ
ระดับผู้นำนะคะทีนี้มาดูรายละเอียดเรื่องการรักษาความปลอดภัยบ้างเมื่อสักครู่คุณดานารีพูดไปนิดนึงนะ
อืมเป็นที่บอดจ่ายไฟครับ ก็คือการ
ว่าวันนี้เป็นการประชุมระดับผู้นำก็เลยมีการตรวจเข้มสำหรับการเข้าอาคารเป็นพิเศษ
กร่อนของ ตำแหน่งจุดบักซีตางๆที่อยู่ใน
บริเว่ณโดยรอบศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็เช่นเดียวกันค่ะนอกเหนือจากการปิดการจราจรแล้วนะคะ
ภาคจ่ายไฟแล้วก็
ยังมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรค่ะ
ตำแหน่งของไส้หลอดนะครับ หลอดไฟในตำแหน่งของหลอดแอล อีดีนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับบรรยากาศ